เดี๋ยวป๊านอนนะ นะสายไหมอย่ากวนป๊าป๊านะโอเคนะรู้เรื่องรักแม่กัน
หนึ่ง
โอเคป๊านอนนะ
จุ
โอ้ยเบาเจ๊ เดี๋ยวป๊านอนก่อนนะ นะ รู้เรื่องนะป๊าป๊าง่วงแล้วป๊าขอนอนก่อนนะ สายไหมจะตีป๊าป๊านะ นะทักมือก่อนอืม อีกแล้ว อีก อีกแล้วเนี่ย ใครอะ ใคร ใคร อืมอืม งง นะป๊าป๊าจะนอนนะรู้ป่ะ รู้ป่ะ อย่ากวนป๊าป๊านะป๊าง่วงรู้ไหมคะแท็กมือก่อน แท็กมือก่อนแท็ก
เจ้า เจ้า
เบา ใครป๊าป๊า
ป๊าป๊า
อืมนี่อะไร
แม่
อันนี้อะไร
แม่
กาแฟแฟใคร
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าใช่ไหมกินได้ไหมไม่ได้ แฟใคร
ป๊าป๊า
เย็บ ยังไง
เงิน
เย้งอ๋อ
ผม
ผม ป๊านอนก่อนนะป๊าป๊าง่วงแล้วป๊าขอนอนก่อนนะ ไม่ไหวแล้วนะป๊าง่วงนะ นะแต่ไหมอย่าตีป๊าป๊านะรู้ป่ะแจ็คมือก่อน แจ็คมือก่อน แจ็คเดียว
จิ๋ว
โอ้โห บางจริง อืม ป๊าป๊าง่วงฮะ ป๊าง่วงอะ จำไว้จำไว้แม่งเลยดีกว่ามาจำไว้ไง
หมด
ไม่ไง ไงหนึ่งจ้องหนึ่งจ้องจำจีหนึ่งจ้องหนึ่งจ้องจำจีหนึ่งจ้องหนึ่งจ้องจำจี ยังไง มัดยับหนึ่งจ้อง ไง หนึ่งจ้องจำจีหนึ่งจ้องหนึ่งจ้องจำจีหนึ่งจ้องหนึ่งจ้องจำจี หนึ่งจ้องหนึ่งจ้องจำจี
บอก
หนึ่ง
สอง
สองสาม สามอะไร
ยี่
จีอ๋อจีแล้วก็ห้า
อา
หก หกหก
เจ็ด หกหก
หกเจ็ด
เจ็ด
แปด
ยี่
แปดก็เจมันจะชิบยังไงอะแปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ อืม ไง
ตา
อ่า ป๊าป๊าง่วงนอนนอนก่อนนะป๊าง่วงแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวสายไหมดูป๊าป๊านะ เดี๋ยวว่าแจ็คมือก่อน จึ้งไหนแจ็คจึ้ง อีกเจ็บไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 ใครตัวแฉบ
ใช่ไหม
ใครทำใครตีป๊าป๊า
ไหม
ไหมก็หมายตีทำไมอ่ะ
อืม
ไม่ตีทำไมอ่ะ
ไป
ป๊าป๊าจะง่วงอ่ะ
จะเป็น
ป๊าป๊าจะนอน
นั่น
อืม ใช่ไหมนั่งเฝ้าป๊าป๊านะ รู้ป่ะอย่าตีป๊าป๊าสิ รู้ป่ะโอเคแท็กมือก่อน แท็กมือตึ้ง
ไป บุ
ปุ้ง ปุ้งใครเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเกะกลับ
ไม่ ไหม
ฮะ
ไหม
ไหมโอ้
ไป
ยังงงงไง
ยังไง
เจ๊ไหมรักปลาไหม รักไหม รักรักมากไหม ไม่มากไหม
มุน
เนาะ นะ
มุน
มุงไม่ได้ติ ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวแกกลับ
เจ
ไอ้แกมายังไอ้แก
บัม
ผม
เนี่ย
เนี่ยอะไรอ่ะ เออ อยู่เฉยเราอะ บอกว่า เออ อุ้มทำไมไม่เอาอะฝนตก ฝนมันตกเนี่ยเห็นไหม
ไม่
ไหม
ไม่
ป้านอนก่อนนะ ไม่ไหวแล้วป้าง่วงนะเช็คมือก่อน จึ้งไหนเช็คมือไง จึ้ง
จิ้ว ไม่ ไม่เหมียว
หืม ไหน
เหมียว
เหมียว
เล่น
เหมียว ไอเหมียวไง นอนยัง
อืม
ใช่ไหมนอนยัง
อืม
ฮะ
นอน
นอนยัง
อืม
ไหนผมหลุดยังดูดิ แล้วปั๊มมันเอาไว้ก่อนโอ้โหผมมันหลุดอ่ะ เร็วดูดูนั่งนั่งนี่ดิ อึ๊บกัน หกเลยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแล้ว นั่งนี่ดิ โอ้โห หวีไม่ต้อง
จ้า
ตาเรียกตาสิ ตา
จ้า
ตาอยู่ไหน ตาอยู่ไหน โอ้คือ ไหนตา
อืม
ดูไอ้ติ๋มเก็บผ้าคนนี้